วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี
Donnerstag, Donnerstag.
วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี
Donnerstag, Donnerstag.
วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี
Donnerstag, Donnerstag.
วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี
Donnerstag, Donnerstag.